พุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัพพะทุกขวินาสายะ ปริตังบรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะพยวินาสายะ ปริตังบรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะ ปริตังบรูทมังคลัง
ภริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา อเวเคตจิตาปริตังพนัน ตุ สัพเพ กาเม จรุเป เฮริสิกรตเต จันตริเค วิมา เน เพียมเประเทจะคาเม ตรวนาคหเนเคหะวัตุมหิเข เต ภมาจายันตุเท วันชละพลวิสเมยาคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวะรวจนังสาธวเมสนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตัง ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทัน ตัง ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทันตัง
ญาติโยมก็ต่อไป
ปิยตาสสะตุตาเสสิโตกาสวิสุทธิมาตังนิยานิโกธรรมทรา สัทธาเรียสาตาวะโหสันติกโรสุเจนะธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปทาลังอุปสังกตาหังตันเตชะสาเตชยโยจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสปินโมการาปภาเวนะวิคาจันตุปัตตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
อเสวนา
จะพาลานังปันติตานังจะเสวนาโปชาจะโปชนียานังเอตังมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะโกเกจะกตปุญญาตาอัตสัมเม
ตสาภวตุเตชยมังคลานิมัน
โตปนันทพุทธกังวิปุตังมหิทิงปุเตนะเถระพุทธเทนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุทธเทนะสุทันทหารฐานพระมังวิสุทธิจุติเมธิปกาพิญาณังญาณากเตนะวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาอันตคาทายโยวาชโนทินติเมสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย
มหา
การุณิโกนาโถนิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันตังอาคัมปันโตมโมตติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินังปทาขินานิกตวานลพันตาเตป ทาขิเน
ทุกขปัตตา
จนิทุกขาพยาปัตตาจนิขยาสาว
จังเทหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกัจจันตุเทวตากตา สัพเพพุทธา พลาปตาปัจเจกานังจะยังพลาอรหันตานังจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สาธุดังๆหน่อย สาธุดังๆจะได้สุขภาพดี
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ กรุณารอสักครู่
สักครู่สบายสบาย
ขั้นตอนต่อไปให้ทำอะไรเจ้าค่ะ
ขั้นต่อไปก็เตรียมอาหารให้ฉันพระ
อยู่บนโต๊ะนะคะ
บนโต๊ะก็ได้ทีนี้ดีกว่าก็ได้
บนโต๊ะค่ะ แล้วก็
อันนี้สังฆทานทีหลังๆฉันเพลเสร็จ
จะให้กล่าวคำถวายยังไงตอนไหนเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะต้องกล่าวมานะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อันเต นิ ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ไม่ไม่เสียชื่อท่านเจ้าคุณ ไม่ต้องใช้ไม้ ต่อไปทำอะไรต่อเจ้าคะ
ไปเตรียมอาหาร
เอาลุกได้จัด